นมัตถุรัตนัตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระที่เคารพทุกๆรูป ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ ก็เป็นรายการสนทนาภาษาเปรียญธรรมอีกเช่นเคย เพราะว่า ภาษาเปรียญธรรมก็คือภาษาที่เกี่ยวกับเรื่องธรรมะ เพราะว่าวิทยากรแต่ละท่าน ก็ได้ผ่าน การบวชเรียนมาการศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม ทั้งแผนกธรรมและแผนกบาลีเป็นส่วนใหญ่ นะภาษาที่ชัดเจนที่พูดได้ก็ต้องภาษาที่ตนถนัด ก็คือภาษาของธรรมะ ธรรมะ ความจริงก็คือเป็นสภาพ เป็นธรรมที่ ทั่วๆไปเราเรียกว่าเป็นธรรมกลางๆนะฮะ เพราะนั้นถ้าจะเอาในแง่ของกายกับวาจาก็เรียกเรียกว่า ธรรมวินัยนะวินัยก็คืออบรมกายกับวาจาให้เป็นปกติ ไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่นในทางกายทางวาจา แต่ธรรมะนั้นเป็น ความกว้างนะสามารถจะขยายความไปถึง ธรรมที่เป็นปรมัตถธรรมด้วยนะ เป็นสภาวะธรรมด้วย พูดง่ายๆก็คือเรียกเป็นกลางๆว่าธรรม แปลว่าสภาพที่ทรงไว้ซึ่งสัตว์ สำหรับวันนี้ก็จะ ได้นำเสนอในเรื่องของ ปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแทบจะทุกวันโดยซ้ำไป โดยเฉพาะเรื่องของ สามีภรรยา เรื่องของ คนที่อยู่ร่วมกันในสังคม ก็จึงอยากจะเสนอแนะข้อคิดเห็น ในเรื่องของ ความเป็นสามีภรรยา ที่เราเรียกว่าเป็นคู่กันเนี่ย เพราะนั้นคู่กันก็จะมีทั้ง คู่กรรมคู่เวร คู่สร้างคู่สม คู่ที่อบรม สติปัญญาด้วยกันมา แต่ในวันนี้ก็คงจะพูดในแง่ของธรรมะในฝ่ายที่เป็นกุศล ที่จะเป็นแนวทางในการให้ คนในสังคมได้เห็นว่า พระพุทธศาสนาเนี่ยมีหลักธรรมในการดำเนินชีวิต มากมาย แต่ว่า ผู้นับถือพระพุทธศาสนาบางส่วนบางพวกเนี่ย บางทีก็กระโดดข้ามธรรมะพื้นฐานในวิถีชีวิตไป ทำให้ เหมือนเสมือนว่าตนเองนั้นเป็นผู้ที่ ใฝ่ธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ ทั้งๆที่ยังมี ความพร้อมด้วยกิเลสทั้งหลายนะฮะ โลภะโทสะโมหะยังพร้อมมูลอยู่ นะแต่ก็อยากจะปฏิบัติธรรมขั้นสูง เพื่อให้พ้นทุกข์หรือดับทุกข์ได้ ถามว่าผิดไหมในลักษณะอย่างนี้ไม่ผิดนะ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าอยากให้ปฏิบัติธรรมะ พื้นฐานที่เราเรียกว่า ธรรมานุธรรมปฏิบัติ แปลว่าปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนหรือได้ได้ตรองเห็นแล้วว่า ธรรมะอย่างนี้มันน่าจะแก้ปัญหาชีวิตในการดำเนินชีวิต ในแต่ละวันได้ แต่บางทีดูข่าวจาก สื่อทั้งหลายเนี่ยฮะเช่น เมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยก็ดูแล้วก็สลดใจ ในเรื่องของ สามีภรรยาทำร้ายกัน ถึงขนาด ทำร้ายโดยไม่คิดว่านั่นคือมนุษย์ด้วยกัน นะที่บอกว่า ใช้น้ำมันราดไฟจุดมิหนำซ้ำ ก็สามารถจะใช้อาวุธทำร้ายจนกระทั่งให้ถึงกับความตายได้ แล้วก็มาคำนึงถึงภายหลังว่า ทำไปเพราะ ยับยั้งชั่งใจไม่ได้นะ ด้วยอารมณ์โทสะด้วยอารมณ์โกรธ นะอย่างนี้ มันก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้มีการมีแต่เพิ่มปัญหาให้เกิดแก่สังคมมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน และรูปแบบอย่างนี้สื่อเขาชอบนำเสนอซ้ำๆซากๆก็เป็นเหตุให้ คนในสังคมเนี่ยนิยมเลียนแบบ นะถึงบางทีไม่ได้เลียนแบบโดย อยากจะทำแต่ว่ามันเกิดความ คิดในการ จิตมันปรุงแต่งรับรู้รับทราบอยู่โดยตลอด นะบางยุคบางสมัยก็จะมีการ ฆ่าตัวตายกันเอง ก็อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็เนื่องจากรับรู้ข่าวสารข้อมูลที่มันเป็นไปในทางลบอยู่ตลอดนะสำหรับวันนี้ ก็จะพูดในแนวของคู่สร้างคู่สม นะทุกคน เป็นคู่กันแล้วเนี่ยมันต้องสร้างสรรค์ สร้างสังคมที่อยู่ร่วมกัน เพราะนั้นคนที่มาจาก วัฒนธรรมเช่นแต่ละภาค ที่มาอยู่ด้วยกันได้อย่างตลอดรอดฝั่ง ตลอดชีวิตได้นั่นก็ถือเป็น ข้อพิเศษอย่างหนึ่งโดยหลักหลักลักษณะของการดำเนินชีวิต วิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณี ที่มาจากภาคต่างๆก็จะไม่เหมือนกัน ในการไม่ว่าจะการกินการอยู่ การดำเนินชีวิตแต่ละภูมิภาคมีความแตกต่างกันไปบ้าง แต่เพราะเป็นคู่สร้างคู่สม ก็เลยปรับทัศนคติ ปรับวิถีชีวิตที่มันเคยชิน ให้มาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งประเสริฐเป็นที่ <coughs> เป็นสิ่งที่ประเสริฐอย่างยิ่งนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็จะพูดถึงคู่สร้าง คู่สร้างในที่นี้ก็หมายถึงเป็นการสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นการสร้างครอบครัว เป็นความ ดำเนินชีวิตไปในทางสร้างสรรค์ นะครับ ลักษณะของคุณธรรมในการสร้างชีวิต เราก็เรียกว่าเป็นความ ประกอบอาชีพที่สุจริต นะครับก็คือประการแรก ที่เราเรียกว่าใช้คำว่าทิฏฐธรรมิกัตถะประโยชน์ แปลว่าสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นในปัจจุบัน ไม่ใช่สร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นโดยวิธีการเสี่ยงโชค โดยวิธีการไปบนบานศาลกล่าวไปแสวงหา โดยวิธีการที่ผิด นะ โดยหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาก็คือหนึ่งเป็นผู้มีความขยันหมั่นเพียร นะในการประกอบอาชีพในทางที่สุจริต คนเราถ้าเกียจคร้าน ไม่สามารถที่จะ แสวงหาทรัพย์ได้ นะบางทีบางทรัพย์บางขณะหรือบางอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้น ในขณะที่อาจจะเป็นตอนเช้าแต่เรานอนตื่นสาย หรือบางทีเกิดขึ้นในตอนกลางคืนแต่เราก็หลบเลี่ยงไปเสียอะไรเสียอย่างนี้เป็นต้น ก็ทำให้เกิดความ ทรัพย์ไม่สามารถจะแสวงหาได้ ทีนี้บางคนเนี่ยแสวงหาทรัพย์ได้ก็จริง แต่ว่าขาดการดูแลรักษาการเก็บหอมรอมริบ การแบ่งสรรปันส่วนให้เกิดประโยชน์ นะครับเช่นเขาบอกว่าที่กล่าวไว้ใน ทีฆนิกายปาติกวรรคอะไรเนี่ยนะ พูดถึงเรื่องว่าการใช้จ่ายทรัพย์เนี่ยแบ่งออกเป็นสี่ส่วน ก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นการเลี้ยงดูตนเลี้ยงดูคนที่ควรเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นมารดาบิดาไม่ว่าจะเป็นบุตรภรรยาสามีอะไรก็ตาม สำหรับสองส่วนนั้นสำหรับลงทุน นะเก็บไว้ลงทุนในการ ขณะที่มีโอกาสที่จะลงทุนแสวงหาทรัพย์เพิ่มขึ้น ให้ได้นะฮะ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ ที่สี่เนี่ย ก็คนต้องเก็บไว้ในคราวที่จำเป็น ในคราวที่จำเป็นคืออะไรบ้างเช่น เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเวลาทำมาหาเลี้ยงชีพไม่ได้ นะไม่สามารถจะดำรงชีพโดย การให้ได้รับทรัพย์สินจากคนอื่นได้ อย่างนี้เราก็สามารถนำมาใช้ ในส่วนนั้นนะเพราะฉะนั้นสี่ส่วนนี้แบ่งให้เป็นเรื่องเป็นราว เราเรียกว่า ภาษาบาลีว่าอารักขสัมปทา แปลว่าถึงพร้อมด้วยการรักษาทรัพย์ที่หามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียรตามข้อหนึ่ง แล้วก็คือว่าข้อหนึ่งก็คือว่าความขยัน อันที่สองก็รักษาดี อันที่สามนะฮะอันที่สามเนี่ยสำคัญก็คือ ความเป็นผู้ผู้มีเพื่อน เราเรียกว่ากัลยาณมิตรหรือภาษา บาลีก็เรียกว่ากัลยาณมิตรตา ความเป็นผู้มีคนดีเป็นเพื่อน ไม่ใช่คบเพื่อนก็มีแต่พักชักนำไปในทางเสียหาย เช่นชักนำไปในการเล่นการพนัน ชักนำในการเที่ยวกลางคืนชักนำไปในการดูการละเล่น นะครับแล้วก็เป็นคนเกียจคร้านทำการงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อน ที่ดีเนี่ยฮะ ไม่ต้องมากนะ มีเพื่อนดีเพียงหนึ่งถึงจะน้อยนะครับ ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยา เสมือนมีเกลือนิดหน่อยน้อยราคายังมียังดีกว่าน้ำเค็มเต็มทะเล เพราะน้ำเค็มเต็มทะเลเนี่ยไม่เกิดประโยชน์อะไร มันอยู่ในทะเล แต่มีเกลือเนี่ยสามารถจะนำมาใช้ ในครัวเรือนหรือสามารถจะมาหยดมาหยอดให้เกิดความเค็มความให้อาหารนั้นมีรสมีชาติได้ นะเพราะนั้นการมีเพื่อนที่ดีในปัจจุบันเนี่ย จะเห็นได้ว่าในสังคมประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะ ก็ทุกคนมีเพื่อนทั้งนั้นนะแต่ว่าถามว่าเพื่อนเป็นยังไง เพื่อนแต่ละคนก็จะไปในลักษณะของการเป็นนักเลงหัวไม้ นะเป็นนักเลงเล่นการพนัน เป็นนักเลง เจ้าชู้ นะเป็นนักเลงที่ ทำให้เกิดความเสียทรัพย์ทั้งทั้งหลายทั้งปวง นะครับบางทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งดึกดื่นเที่ยงคืน ก็ยังไป อย่างสมมติวัยรุ่นเนี่ย เขาก็จะไปออกตะเวน ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเขาเรียกว่าเด็กแว้นเด็กแว้นเนี่ย นะไม่ได้หลับไม่ได้นอน ผลสุดท้ายเมื่อเกิดทุกข์โทษขึ้นมาเช่น รถไปเฉี่ยวชน รถไปทำเกิดความเสียหายกันในระหว่างเพื่อนกลุ่มเดียวกัน นะบางทีบางคนถึงขนาดไปเสียชีวิตในเวลากลางค่ำกลางคืนก็มี อย่างนี้ก็เพราะว่าการคบเพื่อนนั่นคือเพื่อนไม่ดี แต่ที่เพื่อนที่ดีก็คือเพื่อนที่แนะนำประโยชน์ นะเพื่อนที่ชักนำไปทางที่ ที่ดีมีประโยชน์นะครับไปหาสถานที่สงบสงัด เพื่อนที่มีความขยันหมั่นเพียรพี่ที่เพื่อนที่แนะนำเพื่อนได้ เพราะนั้นเพื่อนแท้ต้องแนะนำเพื่อนได้นะไม่ใช่ว่า แนะนำไม่ได้นะครับถ้าแนะนำไม่ได้ก็คือหมายความว่าเป็นเพื่อนที่ไม่ปรารถนาประโยชน์นะครับต้องการชักนำไปในทางเสียหาย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ เพราะนั้นสามข้อก็คือขยันหารักษาดีมีกัลยาณมิตร เพราะนั้นในยุคสมัยนี้เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ต้องแสวงหากัลยาณมิตร นะครับคนอื่นคบได้แต่คบในฐานะเป็นผู้ที่ พูดคุยนะแต่จะไม่ใช่เป็นเพื่อนที่คบหาสมาคมกันอย่างสนิทชิดเชื้อ เพราะว่า เพื่อนถ้าเพื่อนดีก็ดีไปถ้าเพื่อนไม่ดีก็เหมือน ใบไม้ห่อปลาเน่านะฮะ เมื่อ เพื่อนทำไม่ดีขึ้นมา ซึ่งเราคลุกคลีกันกับเพื่อนคนนั้น ก็ทำให้สังคมมองว่าเรานั่นแหละก็มีกลิ่นเหม็นความไม่ดีไปด้วยฉันใดก็ตาม นะครับการคบคนก็เช่นเดียวกันฉันนั้น อันที่สุดท้ายก็คือดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมเราเรียกว่าสมชีวิตาเลี้ยงชีวิตแต่ในทางที่ชอบ ก็คือหมายความว่าตามสมควรแก่กำลังทรัพย์ที่หาได้ ไม่ให้ฝืดเคืองไม่ให้ฟุ่มเฟือยเกินไป ก็อย่างที่บอกทุกอย่างเนี่ยชีวิตของคู่สร้าง จะต้องสร้างสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นให้ได้ นะครับ ถ้าไม่สร้างสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ก็จะทำให้ เกิดความเสียหายเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าตระกูล ที่จะมั่นคงดำรงอยู่ได้อย่างถาวรและก็เจริญก้าวหน้า เขาบอกเป็นตระกูลที่ตั้งมั่นอยู่ในธรรมสี่ประการ ก็คือหนึ่ง เอ่อ ของที่หายต้องแสวงหามานะสอง ต้องเอ่อของที่เสียหาย หรือที่ชำรุดทรุดโทรมต้องซ่อม ต้องทำให้เกิด นะครับต้องสิ่งที่ชำรุดเสียหายนั้นต้องรู้จักบูรณะซ่อมแซม ไม่ใช่อะไรเสียก็ทิ้งไปเลยแล้วก็ซื้อใหม่ นะอย่างนี้โดยเฉพาะคนยุคปัจจุบันเนี่ยเรานิยมอย่างนั้น แทนที่จะนำของที่ พอใช้ได้เนี่ยมาปรับปรุงมาแก้ไขมาซ่อมแซมให้มันเกิดประโยชน์ นะครับอันที่สามก็คือรู้จักประมาณในการกินการใช้ ถ้าเราไม่รู้จักประมาณเช่นเรามีรายได้แค่เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสมมติอย่างนั้น แต่เราก็จะไปกินอาหารในลักษณะมื้อละ หนึ่งพัน บาทถ้าอย่างนี้นะครับ ถามว่ากินได้ไหมใน บางคนที่มีรายได้ก็กินได้ในบางครั้งบางคราวแต่ให้ดูเงินในกระเป๋าว่า ยังพอมีเหลือที่จะไว้ใช้จ่ายอย่างอื่น ให้ตลอดเดือนตลอดปีหรือไม่ ต้องคำนึงอย่างนี้นะครับ <coughs> อันที่สี่ก็คือ เอ่อต้องตั้งบุคคลผู้มีศีล ให้เป็นใหญ่ในครัวเรือนนะครับเขาบอกว่า ต้องตั้งบุคคล ประกอบด้วยศีล ด้วยธรรมเนี่ยไว้เป็นพ่อเรือนแม่เรือน นั่นหมายความว่าเป็นผู้นำในครัวเรือน เพราะนั้นตระกูลใดถ้าประกอบสามสี่อย่างนี้แหละ ถือว่าเป็นตระกูลที่มั่งคั่ง แล้วก็ตระกูลนี้จะตั้งอยู่ได้นาน แต่ถ้าตั้งคนทุศีล เป็นคนที่ไม่เอาไหนเป็นคนที่เล่นการพนันเป็นคนที่ คบคนชั่วเป็นมิตรเป็นคนที่เสพยาเสพติดให้โทษ ถ้าอย่างนี้ตระกูลจะมั่นคงอย่างไรจะมั่งคั่งอย่างไรเนี่ย ก็อยู่ไม่นานก็ไม่สามารถจะให้ตระกูลนั้นดำรงมั่นคงอยู่ได้ นะครับลักษณะอย่างนี้เราเรียกว่าเป็นคู่สร้างนะครับทีนี้มาถึงลักษณะคู่สม คู่สมก็คือคู่ที่มีความ มีความเพียงพอมีความเสมอกันในด้านต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสามีภรรยา เขาบอกว่าโดยหลักของสามีภรรยาที่จะดำเนินชีวิตไปด้วยกันได้ ก็ต้องหนึ่ง เป็นผู้มีศรัทธา มีความเชื่อเราเรียกว่าสมศรัทธา มีศรัทธามีความเชื่อที่สม่ำเสมอกัน ไม่ใช่บางคนเชื่อเรื่อง กฎแห่งกรรม แต่ว่าในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปเชื่อเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ไปเชื่อเรื่องการทำมาหากินโดยการเสี่ยงโชค อย่างนี้เป็นต้นมันก็จะไม่สามารถไปด้วยกันได้ เพราะนั้นความเชื่อต้องเชื่อด้วยกันแต่ความเชื่อนั้นต้องประกอบด้วยความสร้างสรรค์หรือประกอบด้วยประโยชน์ให้เหมาะสมแก่เหตุแก่ผล นะไม่ใช่แบบเชื่อแบบงมงาย ลักษณะอย่างนี้เราเรียกว่าสมศรัทธา อันที่สองความประพฤติ ต้องไปเป็นไปด้วยกันได้เราเรียกว่าสมศีลา สมศีลาแปลว่าเป็นผู้มีปกติสม่ำเสมอกัน นะก็คือไม่ว่าจะการเป็นการประพฤติเป็นการกระทำ เป็นการที่จะ บางคน ไปทางหนึ่งแต่อีกคนไปทางหนึ่งเช่น บางคนชอบเข้าวัดเข้าวาฟังธรรม นะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา แต่อีกคนหนึ่งไปยิงนกตกปลา นะไปหาแต่สิ่งที่ไม่เป็นสาระประโยชน์นะ หรือบางคนเนี่ย ฝ่ายหนึ่งก็เป็นผู้ที่มีเมตตากรุณาแต่ฝ่ายหนึ่งมีแต่โทสะ มีแต่ความโกรธเป็นปกติ นะอย่างนี้ มันก็ไม่ใช่คู่คู่สม นะผู้สมก็คือมีศรัทธามีศีลานะมีศีมีศรัทธาเสมอกันมีศีลเสมอกัน อันที่สามก็เรื่องของสมจาคา สมจาคาแปลว่าเป็นผู้เสียสละเสมอกัน หมายความว่าอะไรหมายความว่าการจะบริจาคอะไรก็ตามเนี่ยต้องให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ยินยอมพร้อมใจ หมายความว่า ไอ้ฝ่ายหนึ่งก็ บริจาคแต่ฝ่ายหนึ่งก็ไปคัดค้าน นะหรือว่าบางคนเนี่ยมีศรัทธามากเกินไป นะครับก็บริจาคไปเสียหมดโดยคำนึงไม่คำนึงถึงสถานะทางครอบครัว อย่างนี้นะครับมันก็เกินไป แต่สิ่งสำคัญก็คือแต่ละฝ่ายต้องเสียสละให้แก่กัน นั่นหมายความว่ายอมเสียสละความสุขส่วนตน นะครับเพื่อประโยชน์ของอีกฝ่ายหนึ่ง นะครับบางครั้งเนี่ย บางทีบางอย่างก็อาจจะไม่ชอบใจไม่พอใจ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อพิจารณาแล้ว ถ้าไปโต้แย้งไปกล่าว ไปเกิดโทสะหรือไปเกิดความโกรธอยู่ตลอดเวลาอีกฝ่ายหนึ่งก็จะอยู่ไม่ได้ก็จะทำเกิดให้เกิดรอยร้าวระหว่างกัน ในปัจจุบันจะเห็นได้นะฮะบางที ต่างฝ่ายเนี่ยพอมีความผิดหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นแล้ว ก็โทษอีกฝ่ายหนึ่งนั่นแหละเป็นฝ่ายผิดแต่อีกฝ่ายหนึ่ง ก็อีโทษอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายผิดนะ เลยผลสุดท้ายทั้งสองฝ่ายถูกไปหมด ลักษณะของการอยู่ร่วมกันได้ก็คือถ้ามีการเสียสละเรามีจาคะเนี่ยฮะ ฝ่ายหนึ่งต้องเสียสละเกินห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องเสียสละเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออย่างน้อยเนี่ยให้มันห้าสิบ ห้าสิบก็พอไปได้แต่ถ้าหากว่า อีกฝ่ายหนึ่งเสียสละ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกฝ่ายหนึ่งเสียสละอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็มีส่วนเกินของการเสียสละคือจาคะ เพราะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย สมจาคาก็คือการเสียสละความสุขส่วนตนนะเพื่อประโยชน์ของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย มันก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับเพื่อให้ครอบครัวนั้นเกิดเป็นลักษณะของการอยู่ร่วมกันนะครับอันสุดท้ายก็คือสมปัญญาแปลว่ามีปัญญาเสมอกัน ปัญญาในที่นี้หมายถึงว่าปัญญาที่เกิดจาก ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ปัญญาที่เกิดจากการแสวงหา ที่เขาเรียกว่าปรโตโคสะที่ฟังจากบุคคลอื่น ได้รับรู้รับรู้มาหรือการศึกษาเล่าเรียนที่เกิดจาก การที่แต่ละฝ่ายนั้นมีการศึกษา เพราะนั้นจึงบอกว่าสามีภรรยาที่อยู่กันยืดยาวส่วนหนึ่งก็คือการศึกษาที่เสมอกันหรือพอๆกัน ไม่ใช่บางคนนั้นมีพื้นฐานการศึกษา เป็นแค่ลูกชาวไร่ชาวนาแต่จบแค่ป สี่ แต่อีกฝ่ายหนึ่งจบปริญญาเอก แต่ความรู้สึกในเรื่องของความรู้เหล่านี้มันไม่ใช่ฐานของการอยู่ร่วมกันแต่ฐานอยู่ร่วมกันก็คือเรื่องของทัศนคตินะเรื่องของความเข้าอกเข้าใจนะปัญญาที่เกิดก็เกิดจากปัญญาที่ติดตัวมานี่แหละนะปัญญาไม่ใช่มีไว้เฉพาะ หุงต้ม หรือหุงแกงต้มแกงอย่างเดียว นะมันต้องมีไว้เพื่อพัฒนาตน มีไว้เพื่อประคับประคองชีวิตของตน ให้ดำเนินไปด้วยกันได้เพราะฉะนั้นสี่ประการนี้เราเรียกว่าคู่สม นะสมกันด้วยความเชื่อ สมกันด้วย ความประพฤติ นะสมกันด้วย การเสียสละและสมกันด้วยปัญญาความรู้ นะถ้าประกอบด้วยองค์อย่างนี้เราเรียกว่าคู่สม เพราะฉะนั้นทั้งคู่สร้างและคู่สมนั้นต้องมีในคนในสังคมปัจจุบันจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะเหมือนกับปัญหาในข่าวที่ออกไปทางสื่อทั้งหลายในขณะนี้ นะมีแต่คนทะเลาะกันมีแต่คู่นั้น ทะเลาะกันตบตีกันนะครับผลสุดท้าย คนที่มีทายาทหรือมีเด็กก็จะเป็นการจดจำความประพฤติเหล่านี้ของพ่อแม่ไว้ นะครับมันอย่างน้อยมันฝังอยู่ในใจ นะสิ่งเหล่านี้บางทีมันก็ติดจากเป็นภาพที่ติดใจของลูกหลานทั้งหลายเพื่อนำไปใช้กับคนที่จะเป็นคู่ครองต่อไป เพราะนั้นก็ฝากไว้ว่าความหวังเหล่านี้ นะก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้มอง สังคมเป็นตัวอย่าง แต่ไม่ใช่เอาอย่างนะให้มองเป็นตัวอย่างว่าเนี่ย มันเป็นอย่างไรมันมีสาเหตุมาจากอะไร นะครับก็สาเหตุหนึ่งอย่างที่บอกก็คือ จะอ้างว่าเพราะความยากจน เพราะความอย่างนั้นอย่างนี้แต่ความจริงมันไม่ใช่ แม้คนรวยคนมีฐานะก็สามารถทะเลาะกันได้ถ้าหากว่า คู่สร้างไม่ได้สร้างร่วมกันมาหรือเข้าใจตรงกัน หรือคู่สมที่ไม่เหมาะสมแก่กัน นะก็ก็คือก็สามารถจะทะเลาะเบาะแว้งกันได้ทำให้สังคมครอบครัวแตกร้าวได้นะครับก็ขอฝากว่า วันนี้ในเรื่องของคู่สร้างคู่สม โดยมีสาระที่จะนำมาบอกกล่าว ให้บรรดาพวกเราท่านทั้งหลาย ได้ทำความเข้าใจว่าธรรมะในพระพุทธศาสนา ในการดำเนินชีวิตนั้นมีมากมาย นะไม่ใช่มีเฉพาะ ในเรื่องของธรรมะชั้นสูงไม่เรื่องไม่ว่าจะมี เอ่อเป็นธรรมะที่ทำให้พ้นทุกข์ คือหมดกิเลสเท่านั้น เป็นความเหมาะสมที่จะนำมาพัฒนาให้สมควรแก่เรื่องแก่ราวนะอย่างที่กล่าวว่าธรรมานุธรรมปฏิบัติก็คือปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมซึ่งได้ได้ตรองเห็นแล้ว นะครับก็ อย่างไรก็ตามนะครับ ยังไงก็ตามก็ อยากจะให้สังคม ผู้นับถือพระพุทธศาสนาเนี่ย ทำความเข้าใจในเรื่องของธรรมะในการดำเนินชีวิต นะให้ใช้เหตุใช้ผล นะครับธรรมะส่วนที่เป็นอกุศลที่ไม่ดีก็ ต้องดูสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร นะครับใช้หลักของอริยสัจ เหมือนที่คำว่าทุกข์เนี่ย ทุกข์มันเกิดจากอะไรก็เกิดจากความ ก็เกิดจาก ความโลภความโกรธความหลงนี่แหละ นะครับหรือทุกข์มันเกิดจาก ความทะยานอยากทั้งหลายนะครับ อย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องหาสาเหตุทำยังไงจะไม่เกิดทุกข์ก็ต้องตัดต้นเหตุให้ได้ นะครับหลักปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย เราก็มีหลักอยู่แล้วนะครับในสายของคฤหัสถ์เนี่ยก็พูดย้ำเสมอว่ามันเริ่มจากทานการให้การเสียสละ นะทรัพย์สินเงินทองเป็นการให้เพื่ออนุเคราะห์สงเคราะห์เป็นการให้เพื่อบูชาคุณ หรือเป็นการให้เพื่อ ยกย่องสรรเสริญคนอย่างนี้เป็นต้น อ่าก็คือสิ่งเหล่านี้นะครับ การรักษาศีลก็คือ ศีลก็คือเป็นปกติกายปกติวาจานี่แหละเพราะฉะนั้น คู่สร้างคู่สมก็ต้องมีสิ่งเหล่านี้ นะครับ แล้วก็ในการภาวนาภาวนาได้ไม่ได้หมายความว่านั่งหลับตาภาวนาอย่างเดียวภาวนาแปลว่าทำให้มีให้เป็น ทำให้เกิดความคุ้นชิน เพราะนั้นทำความดีใดๆเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นศรัทธาเป็นศีล เป็นเสียสละหรือเป็นปัญญาเนี่ย ก็สร้างในลักษณะให้เกิดความคุ้นชินทำให้เกิดเจริญขึ้นดีขึ้นเราเรียกว่าเจริญปัญญานะครับเพราะนั้นปัญญาในที่นี้ เราก็เกิดจากภาวนานะฮะ ปัญญาอย่างที่บอกปัญญามีสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือเป็นความรู้จำก็คือเกิดจากบุคคลอื่นบอกกล่าวเราเรียกปรโตโคสะ ที่เกิดจากภายในของเรามาพิจารณาแล้วเราเรียกอโยนิโสมนสิการ คือกระทำไว้ในใจโดยอุบายอันแยบคายจึงรู้จึงเห็นจึงเข้าใจนะครับเหล่านี้เป็นเรื่องของในฝ่ายคฤหัสถ์แต่ในส่วนของพระภิกษุนั้นเขาบอกว่าวิถีชีวิตของพระภิกษุนั้น ไม่จำเป็นจะต้องไปประกอบสัมมาชีพหรือไปประกอบอาชีพใดๆ ก็จึงเริ่มด้วยศีล นะด้วยสมาธิและปัญญา ศีลคืออะไรก็คือหน้าที่ของท่าน นะถึงข้อกำหนดในอาณาปาติโมกข์เนี่ย ได้พูดถึงศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดสำหรับพระภิกษุ ศีลสามร้อยสิบเอ็ดสำหรับภิกษุณี แต่โดยหลักก็คือว่าศีลหลักๆของท่านก็คือปาราชิกสี่สังฆาทิเศษสิบสามเนี่ยเหล่านี้ต้องประคับประคองไว้ให้ได้ เพราะฉะนั้นความเป็นพระภิกษุ นอกจากปาราชิกสี่นั้นแล้วเนี่ย ท่านก็ต้องรักษาเสขิยวัตรรักษาอะไรต่างๆมากมายซึ่งอยู่ใน ศีลนอกพระปาติโมกข์อีกมากแต่ว่าหลักก็คือความเป็นภิกษุอยู่ได้ ก็ต้องไม่ล่วงละเมิดปาราชิกสี่ ในส่วนภิกษุณีก็ต้องไม่ล่วงละเมิดปาราชิกแปดสิกขาบท นะครับอย่างนี้เป็นต้น ก็จะทำให้การดำรงภาวะความเป็นพระภิกษุก็คือมีศีล มีสมาธิและมีปัญญานะครับปัญญาของท่านก็ต้องเป็นปัญญาเพื่อให้ความพ้นทุกข์เพราะฉะนั้นหลักก็พระภิกษุก็คือบำเพ็ญในเรื่องของไตรสิกขา คือศีลสมาธิปัญญา ในฝ่ายคฤหัสถ์ก็บำเพ็ญบุญกิริยาวัตถุเราเรียกว่า ทานศีลภาวนาอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นสาธุชนทั้งหลายถ้าเข้าใจสิ่งเหล่านี้ นะการนำมาธรรมะมาปฏิบัติไม่ต้องมาก อย่างที่บอกว่าทิฏฐธรรมิกัตประโยชน์สี่ประการ นะครับก็คือขยันหา รักษาดีมีกัลยาณมิตรและดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมเท่านี้ก็จะเพียงพอสิ่งสำคัญก็คืออย่าตั้ง บุคคลผู้ทุศีลเป็นพ่อบ้านแม่เรือน นะครับคำว่าตั้งในที่นี้ก็หมายว่าให้เป็นใหญ่ในครอบครัวนะครับต้องประคับประคองกันไปให้ได้ แล้วก็คนที่ มีเป็นคู่สม สมกันโดยฐานะก็คือมีทั้งศรัทธาความเชื่อ มีทั้งศีลการประพฤติปฏิบัติหรือว่าจ จริยาวัตรในวิถีชีวิตประจำวัน นะทางกายทางวาจาเนี่ยไม่กระทบกระทั่งกัน ทั้งทางกายไม่ทุบตีกันทางวาจาก็คือไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลพูดในสิ่งที่เป็นสาระเป็นประโยชน์ แล้วก็ มีความเสียสละ พอๆกันนะครับผลสุดท้ายก็คือมีความรู้ที่จะดำเนินชีวิตไปด้วยกันได้อย่างนี้นะเรียกว่ามีคู่สร้างคู่สมโดยสมบูรณ์ สุดท้ายนี้ก็ขอ ความสุขความสวัสดีจงมีแต่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลายด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกๆคนทุกๆท่านสวัสดีครับ